สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมาดามโรสเช่นเคยนะคะค่ะหลังจากที่เราได้ชมคลิป ในส่วนของ มหาลัยมหิดลนะคะเป็นผลงานวิจัยนะคะว่ากระชายนะคะสามารถที่จะรักษาโรคโควิดได้แต่ยังวิจัยแล้วก็วิเคราะห์ไม่ 100% นะคะเบื้องต้นเฉยๆนะวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาเข้าครัวลำแต่อินฟินิตี้กันนะคะโดยที่เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนมจีนน้ำยาป่านะคะมาดูวัตถุดิบที่เราใช้ปรุงแต่งกันค่ะวัตถุดิบที่สำคัญนะคะก็จะเป็นกระชายนะคะ แล้วก็มีกระ หอมแดงนะคะมีเกลือค่ะมีตีนไก่นะคะปลาทูค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะกะปิค่ะพริกสดนะคะแล้วก็จะเป็นพริกแห้งค่ะและนี่ก็จะเป็นในส่วนของใบแมงลักค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ใบมะกรูดนะคะและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นขนมจีนค่ะวัตถุดิบสำคัญนะคะในที่สุดแล้วเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารนะคะใส่ใจทุกจานใส่ทุกจานก็อร่อยทุกจานนะคะก็จะเป็นในส่วนของผงปรุงแต่งรสชาติอาหารคะน้าเม็กซิโกนะคะ ตัวนี้นะคะตรารสเลิศนะคะเราจะใช้ผงคะน้าเม็กซิโกหรือผงผักชายานะคะมาทดแทนโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนะคะเพราะฉะนั้นผงปรุงแต่งรสชาติอาหารตัวนี้นะคะไม่มีผงชูรสอยู่ข้างในนะคะมาเปลี่ยนรสชาติของการกินกันนะคะกินอาหารให้เป็นยานะคะไม่ใช่กินยาให้เป็นอาหารนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าครัวนะคะก็คือเราจะนำในส่วนของ พริกนะคะกะปินะคะกระชายหอมแดงนะคะแล้วก็เกลือไปโขลกปลาทูด้วยนะคะไปโขลกให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราเข้าครัวกันค่ะหลังจากที่เราโขลกเสร็จแล้วนะคะก็ได้น้ำพริกแกงนะคะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาทำการปรุงนะคะทำน้ำขนมจีนน้ำยาป่ากันค่ะแต่ว่าในสูตรของดิฉันนะคะก็จะใช้ในส่วนของน้ำมันนะคะ เพื่อ ที่จะทำให้มันกลมกล่อมนะคะ น้ำพริกนะคะ ใส่หม้อเลยค่ะ เทหมดนะคะ ผัดจน เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะมันรู้สึกหอมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่นะคะ ในส่วนของตีนไก่ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะชอบหรือตีนไก่หรือว่าข้อไก่หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะแต่ดิฉันชอบตีนไก่นะคะแล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำเปล่าค่ะ ตั้งทุกอย่างให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของผงปรุงแต่งรสชาติอาหารรสเลิศนะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ ฉีกยากหน่อยค่ะ ไม่รู้ตัวฉีกมีตรงไหน ทั้งที่เป็นผู้ผลิตนะคะเนี่ย สินค้าของเรานะคะได้รับอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะใส่ไปหมดซองนะคะ ซองนี้นะคะมี 30 กรัมค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อย และก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้สำหรับ น้ำยาป่าหม้อนี้นะคะ เราก็ใช้เวลาในส่วนของ การทำให้ทุกอย่างมันสุกนะคะ ค่ะหลังจากที่ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็คือน้ำขนมจีนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักเพิ่มเติมนะคะ เพื่อความหอมกรุ่นค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เราจะฉีกเอานะคะ หลังจากใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ เราก็จะใส่พริกสดเข้าไปค่ะ ใส่ไปเลยนะคะพริกสด จากนั้น เราก็คนแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูน้ำแกงกันสิคะ สวยงามไหม รู้สึกว่ารสชาติโอเคนะคะ เราก็ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ แต่ถ้าบางคนนะคะที่ชอบเค็มก็อาจจะใส่เพิ่มเติมก็คือซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าซอสหอยนะคะ หรือว่าซอสนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ เข้าไปได้นะคะ